ศิลปินนักร้องตั้งแต่อายุ สิบหก ปีเท่านั้น แต่ละเพลงของเธอที่ปล่อยออกมานี่นะครับ ประสบความสำเร็จเอามากๆเลยครับ กวาดรางวัลอันดับหนึ่งไปได้แทบตลอดทุกเพลงเลยครับ สัญญาระหว่างLeeHiกับทาง วาย จี Entertainment ก็ได้จบลงไป มีรายงานว่านักร้องสาวนะครับกำลังเจรจาเซ็นสัญญากับค่ายฮิปฮอปของ Jay Park 안녕하세요 สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับช่อง A2K ผมเอกนะครับมาในช่วงอัยย้ะเกาหลีนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับศิลปินโซเสียงอันเป็นเอกลักษณ์LeeHiครับผม
And I'm gonna stop crying, stop feeling, stop thinking about you, my baby.
นอกจากศิลปินแนว K-ป๊อป ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แล้วนะครับ วงการเพลงเกาหลีใต้เองก็ยังมีศิลปินที่มีแนวเพลงอื่นๆอีกมากมาย ก็อย่างเช่นLeeHiนะครับ ศิลปินสาวแนวโซลสไตล์ตะวันตกนะครับ ผู้มีสไตล์สุดเก๋ วันนี้เพื่อนๆจะได้รู้ถึงจุดเริ่มต้นและจุดเริ่มเส้นทางครั้งใหม่ของเธอนะครับ แล้วก็มีข่าวลือครับระหว่างเธอกับ Bi อดีตวงiKon นะครับ กับความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้รู้กันครับ ก่อนจะไปดู อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์คนละหนึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง A2K จะได้มีแรงนะครับทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม หากเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับLeeHi หรือลีฮาอีนะครับ ตั้งแต่ในวัยเด็กเธอมีความฝันอยากจะเป็นศิลปินนักร้อง และเธอก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินนักร้องตั้งแต่อายุ สิบหก ปีเท่านั้น แจ้งเกิดมาจากรายการ K-pop Star ซีซั่นแรกนะครับ และได้เซ็นสัญญาเข้าไปอยู่ในสังกัด วาย จี Entertainment หนึ่งในสามค่ายยักษ์ใหญ่นะครับของเกาหลีใต้ ที่หยางฮยอนซอกนะครับเป็นกรรมการในรายการ หลังจากที่เธอได้รางวัลอันดับสองจากรายการครั้งนี้ ซึ่งหลังจากเซ็นสัญญาไปเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับ เธอก็ได้เดบิวต์ด้วยซิงเกิลเพลงชื่อว่า one two three four ที่เป็นเพลงแนวโซลแบบตะวันตก ฉีกแนวมาจากศิลปินเกาหลีส่วนใหญ่เอามากๆ จึงทำให้ซิงเกิลนี้นะครับ ติดอันดับหนึ่งทั่วเกาหลีใต้ถึง สาม สัปดาห์กันเลย จนทางค่ายต้องปล่อยผลงานเพลงอัลบั้มเต็มอย่าง First Love ออกมาและได้ขึ้นอันดับหนึ่งด้วยเช่นกันนอกจากงานเดี่ยวแล้วนะครับ LeeHi เนี่ยยังมีโอกาสได้ทำซิงเกิลพิเศษกับเพื่อนร่วมค่ายอย่างเพลง All I Want for Christmas Is You กับ Park Bom นะครับ
I don't want
และเพลง I'm Different นะครับที่ร้องกับซูยอนนะครับจากวงอักดง Musician นะครับได้มีบ๊อบบี้แรปเปอร์จากวงiKONได้เข้ามาร่วมแจมด้วยในเพลงนี้ เพลง I'm Different นี่ก็ขึ้นอันดับหนึ่งในเกาหลี และมียอดวิวมากกว่า สิบ ล้านวิวใน YouTube ในตอนนั้นนะครับ หลังจากผลงานที่ผ่านมานะครับ เธอก็กลับมาพร้อมอัลบั้มใหม่ในค่ายลูกของ วาย จี Entertainment ที่วง Epik High เป็นผู้ดูแล โดยในอัลบั้ม Soul Light นะครับมีเพลง BREATHE และ Hold My Hand และอัลบั้มนี้ก็ได้อันดับหนึ่งในเกาหลีเช่นกัน เรียกได้ว่าผลงานเพลงโซลของเธอนั้นติดหูและประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียว ต่อมานะครับปี สองพันสิบเจ็ด กับปี สองพันสิบแปด นะครับ เธอไม่ได้คัมแบ็กหรือปล่อยอัลบั้มเดี่ยวของเธอเลย แต่ก็มีไปร่วม featuring กับศิลปินฮิปฮอปอันดับต้นๆของเกาหลีใต้อย่างโดกินะครับ ที่เป็นทั้งเจ้าของค่ายเพลงถึงสองค่าย และเป็นเจ้าพ่อเพลงฮิปฮอปนะครับในเกาหลีใต้ โดยทั้งสองคนนี้นะครับได้ทำเพลงร่วมกันคือเพลง All and On นะครับ และเธอยังได้ร่วมแจมกับรุ่นพี่ในค่าย วาย จี อย่าง Epik High ในเพลง Here Come the Regrets ต่อมานะครับปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่LeeHiเนี่ยห่างหายจากการโปรโมทคัมแบ็กไปเป็นเวลานาน แฟนๆเนี่ยยังคงเฝ้ารอผลงานใหม่ของเธออยู่ โดยในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า LeeHiได้ปล่อยมินิอัลบั้มโปรโมทคัมแบ็กในชื่อ No One นะครับ ที่เธอเนี่ยได้ทำร่วมกับศิลปินร่วมค่ายอย่าง Bi จากวง iKON มาร่วม featuring ด้วยนะครับ ซึ่งเพลงนี้นะครับก็ได้คว้าอันดับหนึ่งจากรายการ M Countdown อีกด้วยนะครับผม แต่ละเพลงของเธอที่ปล่อยออกมานี่นะครับ ประสบความสำเร็จเอามากๆเลยครับ กวาดรางวัลอันดับหนึ่งไปได้แทบตลอดทุกเพลงเลยครับ จากนั้นนะครับเธอยังได้ร่วมทำเพลงกับโปรดิวเซอร์มือทองอย่างโค้ดคุดนะครับ ที่มีสไตล์การทำเพลงฮิปฮอปที่ไม่เหมือนใครและเป็นเอกลักษณ์สุดๆ คือเพลงนี้ครับ
Bittersweet, oh love, every love is bittersweet.
แล้วช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ สัญญาระหว่างLeeHiกับทาง วาย จี Entertainment ก็ได้จบลงไปเมื่อเดือนธันวาคมนะครับ ทำให้แฟนๆเนี่ยให้ความสนใจว่านักร้องสาวLeeHiจะต่อสัญญาหรือจะย้ายไปค่ายไหนหรือเปล่า จนปี สองพันยี่สิบ มีรายงานว่านักร้องสาวนะครับกำลังเจรจาเซ็นสัญญากับค่ายฮิปฮอปของ Jay Park ใน Twitter วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ทางค่าย aomg เองนะครับก็ได้ประกาศออกมาว่าเราภูมิใจที่ได้ประกาศว่าศิลปินมากความสามารถอย่างLeeHiเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับค่าย aomg ก่อนหน้านี้เนี่ยครับLeeHiเนี่ยได้เซ็นสัญญากับทาง วาย จี และทำผลงานเพลงออกมาอยู่ประมาณ แปด ปีนะครับ และก็มาถึงจุดที่LeeHiเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญา ถือว่าเป็นข่าวที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนเพลงได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวหลังจากที่ได้มีการประกาศยืนยันว่านักร้องสาวLeeHiได้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่อย่างค่าย aomg LeeHi ได้ให้สัมภาษณ์กับทางเอลโคเรียนะครับถึงสาเหตุการตัดสินใจเข้าร่วมเป็นศิลปินในสังกัดค่าย aomg หลังจากหมดสัญญาจากต้นสังกัดเดิมเนี่ยไปนานกว่าครึ่งปีเลยนะครับLeeHi ได้เผยว่าก่อนหน้าที่เธอจะจับมือกับต้นสังกัดใหม่เนี่ยแท้จริงแล้วทาง aomg ได้ติดต่อเธอมาก่อนLeeHiพูดว่าฉันได้ยินเรื่องราวดีๆมากมายมาจากพี่โค้ดคุดและพี่เกรและทางค่ายเนี่ยได้ติดต่อฉันมาก่อนหลังจากที่สัญญาของฉันและ วาย จี เนี่ยได้หมดลง ซึ่งเธอยังเสริมอีกด้วยว่าได้ไปร่วมรับประทานอาหารกับ ซี อี โอ ค่ายอย่าง ดี เจ Pumpkin และศิลปินรุ่นพี่คนสนิทอย่างโค้ดคุด มื้ออาหารมื้อนั้นนะครับเธอรู้สึกเป็นที่จดจำและมีความสุขมากที่สุด หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็ได้ไปเจรจากับค่ายเพลงอื่นๆมาแล้วหลายค่าย ไม่เพียงแต่ความประทับใจที่เธอมีต่อศิลปินในค่ายนะครับแต่เธอยังได้บอกว่าเจปาร์คผู้ก่อตั้งและประธานบริษัท เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจมาอยู่ใต้การดูแลของ aomg เธอบอกว่าเช่นเดียวกับความผูกพันสนิทชิดเชื้อของบรรดาศิลปินในค่าย เจปาร์คที่ยังคงทำกิจกรรมในฐานะศิลปินก็เป็นอีกปัจจัยที่เพิ่มความเชื่อมั่นให้กับฉันที่มีต่อค่ายค่ะซึ่งLeeHiนะครับมีความคาดหวังว่าทางต้นสังกัดใหม่จะเข้าใจถึงตัวตนของเธอได้มากขึ้นเมื่อได้เริ่มทำงานดนตรีด้วยกันนะครับ หลังจากเข้าร่วมสังกัดในค่าย aomg แล้วLeeHiได้ปล่อยเพลงใหม่ให้แฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึงกันและแสดงให้เห็นอีกแง่มุมตัวตนหนึ่งของเธออย่างเพลง holo นะครับซึ่งเพลง holo นี่นะครับเป็นเพลงในสไตล์ อาร์ แอนด์ บี ที่มีองค์ประกอบของดนตรีบลูนะครับอยู่ในเพลงประกอบกับได้เสียงร้องอันไพเราะนะครับของLeeHiที่ได้ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านบทเพลงออกมาได้อย่างดีเยี่ยม และเธอได้ทำเพลงร่วมกับพี่ๆศิลปินในค่าย aomg อย่าง Loco Grey ในเพลง Party for the Night ที่ให้อารมณ์ความรู้สึกอยากปาร์ตี้และมาพร้อมจังหวะสนุกๆนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้ผ่อนคลายได้โยกกันกับเพลงนี้
우린 지금이 중요해. 내 걱정은 뒤로 해. 이 순간 뭐가 더 필요해. Party for the night.
ล่าสุดนะครับเธอกำลังจะปล่อยอัลบั้มใหม่ four only ซึ่งได้ปล่อย Intro four only นะครับและตามด้วยเพลง Only มาแล้วทางช่อง YouTube ของ aomg และในวันที่ สาม กันยายนนี้นะครับเธอกำลังจะปล่อยเพลงใหม่ที่ทำกับเพื่อนศิลปินจากค่าย วาย จี อย่าง Bi คือเพลง savior ความสัมพันธ์นะครับของLeeHiกับ Bi เนี่ยมีข่าวลือต่างๆมากมาย แต่สำหรับแฟนๆของ LeeHi หรือ Bi นั้นก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่อายุเท่ากันรุ่นเดียวกัน ทั้งสองคนนะครับเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ค่ายเก่า วาย จี Entertainment และก็เคยทำเพลงด้วยกันมาแล้ว แต่ต่อมานะครับ Bi เนี่ยมีข่าวเรื่องยาเสพติดทำให้เขาเนี่ยได้ตัดสินใจออกจากค่ายเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อค่ายและต่อวงiKONของเขา แล้ว Bi นะครับก็ได้เปิดค่ายเพลงใหม่เป็นของตัวเอง ถึงแม้จะออกจากค่าย วาย จี กันแล้วทั้งคู่ แต่ทั้งสองคนนะครับก็ยังมีมิตรภาพยังคงติดต่อกันอยู่ จนล่าสุดที่เราจะได้เห็นเพลงใหม่ของทั้งคู่อีกครั้ง ในวันที่ผมอัพคลิปนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะได้ดูกันแล้ว เป็นยังไงรู้สึกยังไงกันบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเส้นทางของ LeeHi นะครับ จากค่าย วาย จี จนมาถึงค่าย aomg ในปัจจุบันกับเส้นทางใหม่ของเธอ กับตัวตนใหม่ที่เธอเนี่ยอยากจะแสดงให้แฟนๆนะครับได้เห็น คือตอนอยู่ วาย จี ก็อาจจะโดนจำกัดในบางอย่างนะครับ แต่พอได้มาอยู่กับ aomg แล้วนะครับ เธอเหมือนจะมีอิสระในการทำผลงานเพลงมากขึ้นในสไตล์ของตัวเธอเองได้มากขึ้น เพื่อนๆก็จะได้ดูจากผลงานที่ทำมาในค่ายนะครับ ว่าจะมีความแตกต่างจากตอน วาย จี มากๆ คนไหนที่ไปดูมาแล้วก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ก่อนจากกันไปอยากให้เพื่อนๆนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็น้องๆในช่อง a2k นะครับ ได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับ อยากจะให้ช่วยกันขอคนละหนึ่งติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนจบนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อันยอง